เช่นในโรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเริ่มสอนเรื่องของแผ่นดินไหวไฟไหม้นะคะหรือว่าภัยพิบัติต่างๆโดยที่เขาจะสร้างสถานการณ์จริงคือให้เด็กมาค้างที่โรงเรียน
คติไทยรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีอะ
ก็เขาเลิกใช้นานแล้วพี่นะเขาไม่ให้ตีเด็กมาตั้งนานแล้ว
ไม่ใช่ฝึกปั๊มหัวใจด้วยนะเด็กญี่ปุ่นเนี่ย
ฝึกด้วยค่ะต้องฝึกด้วย
จริงไหมเนี่ยยังปั๊มไม่เป็นเลย
ใช่ต้องฝึก CPR ให้ได้ด้วย
ถ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นว่าเด็กญี่ปุ่น ทุกคนน่ารักหมด 99% น่ารักผมไม่รู้ทำไมนะเด็กญี่ปุ่นผู้ชายผู้หญิงน่ารักหมดเลยแม้ว่าแต่หมาแต่แมวที่ญี่ปุ่นยังเรียบร้อยเลยอะ
Thanks God it's Sunday.
อาทิตย์นี้มีเรื่องเล่า
โอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาทิตย์นี้มีเรื่องเล่านะครับ EP ที่67แล้วนะครับ EP ที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงการลดหย่อนภาษีไปใช่ไหมว่าปีเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราลดหย่อนภาษีในรายการอะไรบ้างนะครับแล้วโปรโมชั่นจากทางรัฐบาลในปี67ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้างในแต่ละ item นะส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยเรามี topic ที่พูดถึงเรื่องประเทศญี่ปุ่นซึ่งผมกับคุณตั๊บเคยมาเล่าเรื่องทั้ง Japan Dark Side Japan Bright Side ให้ฟังนะมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีเนี่ย EP เนี้ยเดี๋ยวจะกลับมาเรื่องญี่ปุ่นอีกครั้งแต่เปลี่ยนไปพูดถึง part การใช้ชีวิตกันบ้างนะครับซึ่งไม่ใช่การใช้ชีวิตของผู้ใหญ่แบบเราๆนี่แหละแต่เป็นการใช้ชีวิตของเด็กๆในประเทศเขาว่าหลักสูตรการเอาตัวรอดของเด็กๆในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็เพื่อให้การพูดคุยของเราเป็นกันเองมากขึ้นวันนี้เราก็ให้ทีมงานที่เราคน research มาเล่าให้ฟังเลยแล้วกันว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเด็กที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียนอะไรมาแล้วมีหลักสูตรในการเอาตัวรอดยังไงบ้างมี trick อะไรบ้างไหนวันนี้ก็มีคุณมิกเป็น content writer ของเรามาเล่าให้ฟังนะครับเชิญคุณมิก
สวัสดีพี่นะนิดนึงค่ะเพื่อความเป็นทางการ
สวัสดีครับไหว้พระ ไหว้พระครับผม
นะคะโอเคคือจริงๆอ่ะ topic เนี้ยมันเกิดจากน้องในทีมเราเนี่ยแหละเขาไปเจอพวกแบบสกู๊ปข่าวไปเจอคนที่มีการทำคอนเทนต์ประมาณนี้อยู่คือก่อนหน้านี้อย่างที่เรารู้กันเนาะว่ามันเกิดเหตุการณ์
ครับ อะไรเอ่ย
ไฟไหม้รถบัส
อ๋อ
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยมีคนทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ประมาณนี้เยอะหมายถึงว่าเป็นที่เป็นสำนักข่าวใช่ออกมาแบบแนะนำวิธีการจริงๆมันไม่ได้มีแค่ญี่ปุ่นนะคะเกาหลีเขาก็มีเขาสอนในโรงเรียนเขาสร้างสถานการณ์จริงขึ้นมามีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะคะแต่วันนี้ที่เราจะมาพูดเนี่ยคิดว่ามาพูดใน
อ๋อเข้าใจละ
part ของการเลี้ยงดูเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นเนาะก่อนที่เด็กจะออกไปนอกบ้านเนาะเราก็พูดถึงในบ้านก่อนว่าเราจะมีเทคนิคการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งเนี่ยยังไงบ้าง
อ่ะมาดูกันที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
นะคะโอเค ก่อนอื่นนะคะพี่นะขอออกตัวขอ disclaim ก่อนแล้วกันว่าเนื้อหาที่เราจะพูดถึงทั้งหมดวันนี้เราไม่ได้ต้องการจะมาแบบเหมารวมหรือมาบอกว่าเอ้ยวิธีการเลี้ยงของไทยอ่ะไม่ดีนะเลี้ยงแบบนั้นแบบนี้เด็กไม่มีทักษะในการใช้ชีวิตเราจะไม่ได้แบบไปจัดเขาแบบนั้นเพราะว่าในความเป็นจริงอะค่ะพี่นะการเลี้ยงเด็กหรือการเลี้ยงคนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยรับฟังแล้วก็อาจจะเอาไปเป็นแบบแนวทางในการเลี้ยงดูลูกลองเอาไปทำตามแล้วน้องๆเนี่ยเขาทำได้จริงเนี่ยก็เท่ากับว่าลูกของเขาก็มีทักษะเพิ่มมากขึ้นโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะคืออย่างที่พี่นะเคยบอกใน
ครับ
EP ญี่ปุ่นก่อนหน้านี้เนาะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างเคร่งเรื่องของระเบียบวินัยมากๆสิ่งนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นแบบอย่างนึงที่พ่อแม่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเอามาใช้เป็นเทคนิคการเอาตัวรอดที่เอามาสอนลูกๆก็คือเรื่องของการสอนให้เด็กๆเนี่ยตรงต่อเวลาเขาอาจจะมีการเริ่มสร้างสภาพแวดล้อมให้เด็กๆก่อนแล้วก็สร้างสถานการณ์เช่น การทำ checklist การทำแบบกำหนดเวลาที่มันชัดเจนตายตัวในแต่ละวันที่เป็นแบบกิจวัตรเป็น routine ของเด็กไปเลยว่าควรจะตื่นเวลาเท่านี้นะควรจะกินเวลาเท่านี้นะเราก็ควรจะนอนเวลาเท่านี้คือฝึกไปเลยตั้งแต่เด็ก
หมายความว่าเขามีเวลาตอนนี้ต้องทำอย่างนี้ตอนนี้ต้องทำอย่างนี้ตอนนี้ต้องทำอย่างนี้แบบห้ามบิดพลิ้วอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่แต่ก็คือแบบไม่ได้แบบ strict หรือว่ากดดันเด็กขนาดนั้นนะคะคือเหมือนแบบพาทำอ่ะพากันทำนู่นนี่นั่นซึ่งทีเนี้ยมันก็จะมีจุดเชื่อมโยงกันคนญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารแล้วก็คนทำอาหารเนี่ย
อืม อืม
ค่อนข้างใส่ใจเรื่องการทำอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เขาพยายามปลูกฝังลูกให้รู้คุณค่าถึงตรงนี้คือเขาจะให้ลูกอ่ะให้ความสำคัญกับมื้อเช้าเพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยมันเหมือนเป็นมื้อแรกของวันเนาะเด็กเล็กๆอ่ะมันต้องการพลังงานมากๆให้เขาแบบสามารถไปทำกิจกรรมที่เหลือทั้งวันได้
อืม เด็กเด็กไทยแม่งผมโตมากินข้าวเช้าอ่ะ ไม่ได้
มิกเลิกกินข้าวเช้าตั้งแต่มัธยมแล้วอะ
กินในรถครับผมโตมากินข้าวเช้าในรถเพราะรถไทยรถติดมากตั้งแต่ประถมยันมัธยมต้องกินข้าวเช้าในรถแล้วแม่ก็แต่งหน้าในรถสุดยอดเลย
ทีนี้นะคะต่อมาส่วนนี้มีคิดว่ามันน่าจะเป็น point สำคัญของ
ครับ
topic นี้เลยนะคะก็คือเรื่องของการที่เขาสอนให้ลูกเนี่ยรู้จักพึ่งพาตัวเอง
อือฮึยังไงอ่ะ
พึ่งพาตัวเองคือเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะว่าอุบัติเหตุอ่ะมันเกิดขึ้นโดยที่แบบไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นนะเขาจะสอนลูกให้พร้อมอยู่เสมอคือสอนตั้งแต่เด็กเช่นในโรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเริ่มสอนเรื่องของแผ่นดินไหวไฟไหม้นะคะหรือว่าภัยพิบัติต่างๆโดยที่เขาจะสร้างสถานการณ์จริงคือให้เด็กมาค้างที่โรงเรียนกิมมิคของเขาคือจะให้เด็กอ่ะทานน้ำกับอาหารที่เป็นของสำเร็จรูป
อืมอืม อืม อ๋อหมายความว่าแบบซ้อมการเกิดภัยพิบัติอะไรประมาณนี้แล้วก็ให้ไม่อาบน้ำให้กินของที่มันมีอยู่เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยให้มัน
ใช่ซ้อมจริงเลยใช่ ใช่ใช่ก็คือเป็นของสำเร็จรูปนอกจากนี้นะคะเขาก็จะมีแบบว่าการหัดให้เด็กว่ายน้ำหัดช่วยคนจมน้ำเรื่องของ
เด็ก จริงไหมเนี่ยกี่ขวบวะเนี่ยไม่ใช่ฝึกปั๊มหัวใจด้วยนะเด็กญี่ปุ่นเนี่ย
จริง ฝึกด้วยค่ะต้องฝึกด้วยใช่ต้องฝึก
จริงไหมเนี่ยยังปั๊มไม่เป็นเลย
CPR ให้ได้ด้วยถามว่าโรงเรียนอะไทยมีไหมมันก็มีนะพี่นะมันเพราะว่า
ไม่มีโรงเรียนผมลำดาบอะ
ก็ลำใครๆก็ลำกระบี่กระบอง
รู้ เออโตมายังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยลำดาบอ่ะเราไงต่อ
อะไรนะยกชิดจ้วงแทงอะไรสักอย่าง
เออเอาเถอะ
แต่ของมิกอะคือเขาสอนแต่ว่าสอนช่วงที่แบบป.6 จะเข้าแบบมัธยม
ปั๊มหัวใจเนี่ยนะโอ้ไม่มีประโยชน์ว่ะ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าพอมานั่งนึกตอนนี้ว่าเอ๊ะทำไมเขาเพิ่งสอนเพราะว่าโรงเรียนอะเราติดน้ำนะโรงเรียนไม่ติดน้ำแล้วไม่มีแบบรั้วรอบขอบชิดอะไรเลยก็เลยรู้สึกว่าทำไมไม่สอนตั้งแต่เด็ก
อ่า ไม่แต่เขาสอนว่ายน้ำ
ใช่ 500 เมตร
แล้วก็ช่วยคนที่อยู่ในน้ำ
ใช่
แล้วก็ปั๊มหัวใจตั้งแต่เด็ก
ใช่ ก็ต้อง
สุดยอดเลยว่ะโตมาเป็นยอดมนุษย์
part ของน้ำต้องทำให้ได้3อย่างนี้
ครับ
ประมาณนั้นส่วนอันนี้นะคะก็คิดว่าเป็นอีกอันค่ะที่น่าสนใจก็คือการที่คนญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่อะเขาจะเป็นคนที่ถูกสอนให้เห็นแก่ส่วนรวมอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งค่ะที่พ่อแม่ก็มาสอนลูกเหมือนกันคือเขาสอนให้ลูกอะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเนาะแต่ถามว่ามันน่าสนใจยังไงส่วนตัวคิดว่าพอเด็กๆอะค่ะเขาเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากๆเข้าแล้วก็รู้จักให้คิดถึงคนอื่นก่อนเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งค่ะที่มันจะมีโอกาสหายได้โดยที่เราไม่ต้องสอนเขาเลยนั่นก็คือเรื่องของการเอาแต่ใจ
ครับ หืม เหรอ
ซึ่งไอ้การเอาแต่ใจเนี่ยมันเป็นพินใหญ่มาก
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าไม่ว่าพี่จะสอนลูกดีขนาดไหนเรียบร้อยแค่ไหนแต่เมื่อไหร่ที่เขามีจุดดึงความสนใจเขาไปทำให้เขาแบบว่าเกิดอาการแบบอยากเอาแต่ใจอ่ะสิ่งที่พี่สอนมาจะหายไปทั้งหมด
อืมอืมอืม เออจริงนะอันนี้น่าจะ
แต่พอเขาเริ่มแบบว่าเห็นแก่ส่วนรวมรู้จักให้อะไรก็คนอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยเขาจะแบบไม่ได้คิดถึงประโยชน์ตัวเองแล้วอ่ะซึ่งมัน
make sense เอ๊ะจากที่ research ในบทความมาเนี่ยเขาบอกอายุไหมว่าเขาเริ่มกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่แบบ3 ขวบ2ขวบ
เข้าโรงเรียนค่ะพี่นะ
เข้าโรงเรียนแบบประถมหรือว่าอนุบาลเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ประถมน่าจะประมาณ6-7 ขวบอะไรเงี้ยก็คือป.1 ทีนี้เนี่ยนอกจากพ่อแม่ชาวญี่ปุ่นอ่ะเขาจะสอนให้ลูกเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมแล้วเนี่ยเขาก็ยังสอนเรื่องของมารยาททางสังคมด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยคือในฐานะที่เราเห็นแก่ประโยชน์คนอื่นแล้วอ่ะเราก็ต้องไม่ทำตัวเองให้เดือดร้อนคนอื่นด้วยเช่นแบบว่าเขาจะสอนให้ลูกแยกขยะแล้วก็ต่อแถวไม่แซงคิวอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่ส่งเสียงดังในที่สาธารณะ
อืม จริงครับอันนี้ถ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นว่าเด็กญี่ปุ่น ทุกคนน่ารักหมด99%น่ารักผมไม่รู้ทำไมนะเด็กญี่ปุ่นผู้ชายผู้หญิงน่ารักหมดเลยแม้ว่าแต่หมาแต่แมวที่ญี่ปุ่นยังเรียบร้อยเลยอ่ะ
โอเคค่ะโอเคทีนี้ต่อมามันมีอย่างหนึ่งค่ะพี่นะที่เขาว่าสอนลูกควบคู่กันไปกับไอ้เรื่องของการแบบว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมหรือว่ามีมารยาทเนี่ยคือเขาสอนลูกให้ใจเย็น
อืม สอนยังไงลูกให้ใจเย็น
ใช่มีว่ามันสอนยากเรื่องอันนี้น่าสนใจมากคือเขาบอกว่าเขาจะต้องสอนให้เด็กอ่ะเข้าใจว่าทุกอย่างบนโลกนี้มันจะมีทั้งสิ่งที่มันถูกกำหนดเวลาไว้แล้วชัดเจนเช่นเวลาเคารพธงชาติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมีแบบมีฟิกไว้แล้วอ่ะมันมีสิ่งนั้นอยู่นะลูกแล้วบนโลกนี้มันก็ยังมีสิ่งที่เราไม่สามารถแบบไปกำหนดได้ด้วยตัวเองเช่นลุงกินน้ำสมัยก่อนเนี่ยเวลาฝนตกแล้วแดดออกเนี่ยมันจะเห็นพอฝนหยุดเนี่ยมันจะเห็นลุงกินน้ำนะอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เขาก็จะสอนลูกว่าอ่ะอันนี้ลูกอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยๆนะถ้าอยากเห็นก็ต้องแบบอดใจรอโน่นนี่นั่น
อ๋อคือเขาสอนแบบนี้คือเอาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวมาสอนว่าอ่ะมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำและสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นเป็นประจำถ้าคุณอยากจะเห็นสิ่งที่มัน
ใช่
special เนี่ยคุณก็ต้องอดใจรอมัน
ใช่
อย่างนี้
ใช่แล้วก็มันมีเทคนิคอย่างนี้ด้วยนะคะว่าไอการสอนเนี่ยบางทีเราสอนเขากินข้าวทำอาหารไปนู่นไปนี่เนี่ยเราก็คุยกันด้วยน้ำเสียงปกติเหมือนที่เราคุยกัน
ครับ
แต่ว่าเวลาที่เราจะสอนให้เขาใจเย็นเนี่ยเราก็ต้องมีน้ำเสียงที่ใจเย็นด้วยคือ
คืออะไรวะเสียงสองเนี่ยเหรอ
เราต้องพูดสุภาพค่ะเราพูดสุภาพพยายามพูดสุภาพกับเขาให้มากที่สุดอ่อนนุ่มให้มากกับเขามากที่สุดไม่ตะคอกไม่ตำหนิ
อย่างนี้แสดงว่ามันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นเลยเนี่ยพ่อแม่มันต้องใจเย็นก่อนอะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าจะไปเจออย่างนี้มันแบบ <laughs> ไม่ได้ป่ะ
คิดว่า ประมาณนั้นคือเขาบอกว่าพอเราใจเย็นแล้วไม่ตำหนิเขาเนี่ยมันจะทำให้เขาอะกระตุ้นความคิดเรื่องของแบบว่าความรู้สึกผิดแล้วก็ให้เขาปรับพฤติกรรมเอาเองคือพี่นาลองคิดดูว่าถ้าเขาผิดแล้วเรายิ่งไปตำหนิเขาอะเขายิ่งสร้างบาเรียมาเพื่อปกป้องตัวเองแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ผิดกับเขาไม่ผิด
คือต้องใจเย็นค่อยๆพูดกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ ค่อยๆพูดกัน
อ้าวแล้วคติไทยรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีอะ
ก็เขาเลิกใช้นานแล้วพี่นะเขาไม่ให้ตีเด็กมาตั้งนานแล้วเราพูดถึงเรื่องของระเบียบวินัยเรื่องของจิตใจเขาไปแล้วทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องพัฒนาการเขาบ้างคือเขาจะสอนลูกให้ใกล้ชิดธรรมชาติคือพาเด็กออกไปแบบสวนสาธารณะออกไป นอกเมือง
อืมสวนสาธารณะเยอะจริงอันนี้เยอะจริง
ใช่พาไปทะเลให้เด็กได้แบบจับหินดินทรายลงแบบให้เขาได้ทำอะไรที่มันสมวัยเขาทีเนี้ยพอเขามีพัฒนาการต่างๆแล้วมีอะไรที่มันแบบชัดเจนขึ้นมาเนี่ยพ่อแม่เขาก็จะเริ่มทำข้อต่อไปนะคะคือเรื่องของการส่งเสริมจุดแข็งของลูก
อืม
สมมุติว่าคนนี้เล่นเบสบอลเก่งใช่ไหมเตะบอลเก่งว่ายน้ำเก่งใช่ไหมก็ส่งเสริมเขาให้เขาแบบให้เขามีความภูมิใจในตัวเอง
ครับ
และอีกข้อสำคัญนะคะที่มันเป็นเหมือนร่มครอบทุกๆเทคนิคไว้เลย
ครับคือ
นั่นคือเรื่องของการที่เลี้ยงลูกแบบใกล้ชิดแต่ไม่ตามใจยกตัวอย่างเช่นเข้าห้องน้ำถ้ามีห้องน้ำเด็กให้เขาเข้าเองให้เขารับผิดชอบตัวเองแล้วก็ตามใจก็คือสมมุติว่าอยู่กับลูกตลอดลูกชี้จะเอาอะไรก็ตามใจเขาไม่ได้มีการพูดคุยกันก่อนว่าอันเนี้ยมันจำเป็นไหม
อืม อืม
มันสำคัญกับลูกตอนนี้ไหมเดี๋ยวสมมุติว่าเด็กเนี่ยพี่นะเข็นรถเข็นพาลูกไปบอกว่าป๊าป๊าอยากได้ไม้กอล์ฟถ้าเป็นครอบครัวตามใจก็ซื้อดิลูกไม่ได้ใช้พ่อก็ได้ใช้อะไรเงี้ยก็จะเป็นหาเหตุผลหักล้างกันไปแต่ครอบครัวที่เขาเลี้ยงแบบใกล้ชิดแต่ไม่ได้ตามใจเนี่ยให้ลูกอยากได้อะไรเขาจะมองถึงประโยชน์ที่ลูกจะได้ใช้ก่อน
อ๋อคืออย่างหลังนี่คือไม่ได้แนะนำใช่ไหมหมายถึงแบบตามใจทำอะไรให้ทุกอย่างเนี่ย
ใช่ใช่ไม่ควรตามใจค่ะ
คือก็คือเขาเลี้ยงแบบให้ทำเองแต่มองอยู่ใกล้ๆไม่ได้ไปทำด้วยกัน
ใช่ ใช่
อันนี้จะดีกว่าอันนี้คือเทคนิคของเขาอ๋อก็คือประมาณนี้จากที่มิกเล่ามาเนี่ยเท่าที่ผมฟังเนี่ยมันน่าจะสรุปได้สักประมาณ8ข้อนะในเทคนิคของการเลี้ยงลูกของคนญี่ปุ่นใช่ไหมอันที่หนึ่งคือสอนให้มีระเบียบวินัยตั้งแต่เด็กๆแน่ๆ
ใช่ ใช่
อาจจะสอนจากที่บ้านแล้วไปที่โรงเรียนเขาก็จะมีการปลูกฝังแบบนี้เหมือนเดิมใช่ไหมอันที่สองเนี่ยเหมือนเขาให้ความสำคัญกับอาหารเช้าเป็นพิเศษหมายความว่าน่าจะมาจากข้อแรกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหมายความว่าเขาจะมีรูทีนของเขาที่แบบห้ามข้ามห้ามละเลยและหนึ่งในนั้นคืออาหารเช้าอันที่สามคือการพึ่งพาตัวเองใช่ไหมเอาตัวรอดมีการฝึกทักษะง่ายๆตั้งแต่ตอนเด็กอันที่สี่คือการอยู่ร่วมกันกับส่วนรวมมีมารยาทและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนน่าจะเป็นการปลูกฝังจากที่บ้านแล้วก็อันที่ห้าคือเขาเรียกว่าอุบายที่ทำให้คนรู้จักรอ
ใช่
รู้จักใจเย็นโดยที่เอาสิ่งใกล้ตัวมาช่วยอธิบายเช่นลุกกินน้ำโน่นนี่นั่นที่คุณพูดอ่ะอันที่6คือเลี้ยงลูกให้ใกล้ชิดธรรมชาติอันที่7หลังจากนั้นนะเขาก็จะเริ่มมีงานอดิเรกแล้วก็พอได้รับการทดลอง hobby หลายๆอันเขาก็จะมีจุดที่เหมือนเป็นจุดเด่นโผล่ขึ้นมาแล้วก็จะต่อยอดประมาณนี้ใช่ไหมแล้วสุดท้ายคือเลี้ยงลูกแบบ ไม่ได้ตามใจ แต่ก็ไม่ได้ปล่อยคือปล่อยให้เขาทำแล้วเราก็ดูอยู่ห่างๆว่าเขาทำได้ไหมไม่ใช่ไปจับมือเขาทำ
งั้นถามก่อนค่ะว่าถ้าพี่นะมีลูกพี่นะจะแบบเลี้ยงเองหรือว่าแบบ
เลี้ยงเองครับคุยกับเพื่อนหลายคนคือไม่ได้ว่าใครนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าลูกโตมาจากการเลี้ยงของเราใช่ไหมบางทีเราฝากคนอื่นเลี้ยงให้พี่เลี้ยงหรือให้ญาติเลี้ยงอย่างเงี้ยเขาจะติดนิสัยบางอย่างที่เราไม่รู้ตอนที่เราอยู่อาจจะมีการสบถแบบญาติเราอาจจะไปคุยกับเพื่อนบนโทรศัพท์แล้วก็พูดคำที่เราไม่อยากให้เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือมีกิริยาบางอย่างเขาก็จะเลียนแบบถูกป่ะเออนี่แหละที่เพื่อนเขาเลี้ยงก็คุยกันก็บอกมาประมาณนั้นก็อยากเลี้ยงเองแต่ไหวไหมวะเนี่ยกูโอเคครับผมว่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่หลายๆบ้านอาจจะเอาไปใช้ปรับใช้ได้นะแต่ว่าก็ทุกที่มันน่าจะมีข้อดีและข้อเสียก็เลือกใช้จุดที่เหมาะกับเราแต่ว่าคอนเทนต์ที่เราเอามาเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่เราไป
ใช่
research มาว่าในที่ที่นี้เขาทำกันประมาณนี้ประชากรของเขาก็เลยเป็นประมาณนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูว่าเป็นยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จในการเลี้ยงลูกใช่ไหมฮะแล้วก็พ่อแม่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเลี้ยงลูกคนหนึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายใช่ไหม ทัศนคติมันน่าจะเป็นส่วนสำคัญต่างหาก
ใช่
แล้วก็ถ้าเนื้อหาวันนี้พ่อแม่หลายๆคนหยิบไปใช้ได้ก็ลองดูนะครับเผื่อจะมีประโยชน์แล้วก็ถ้าใครมีสูตรลับนะครับในการเลี้ยงลูกนะครับก็มาแนะนำ ชาวซับของเราหน่อยครับแนะนำช่างกล้องแนะนำผมแนะนำมิกก็ได้ครับแนะนำทิ้งสูตรไว้หน่อยครับแชร์เทคนิคในการเลี้ยงลูกทำลูกยังไงไม่ให้ดื้ออะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากรู้เหมือนกันพิมพ์เข้ามาแนะนำเราหน่อยครับเป็นเทรนเนอร์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปเนี่ยถ้าใครมีลูกอยู่เรามีประกันสุขภาพของเด็กขายอยู่บนเว็บไซต์แล้วด้วยนะครับที่ easysunday.com แล้วก็สามารถซื้อได้เลยออนไลน์บนเว็บไซต์ของเรามีหลายแผนนะครับของยี่ห้อ AXA นะรับตั้งแต่อายุ 15 วันขึ้นไปต้องซื้อคู่กับ ผู้ปกครอง1กลมแล้วก็ลูก1กลมเป็นแพ็คคู่แล้วคุณจะได้ความคุ้มครองทั้ง2คนนะครับ มี option ผ่อนชำระถึงว่า10 เดือนสามารถผ่อนชำระได้หลายช่องทางอะไรอย่างนี้ก็ลองไปดูกันได้อาจจะเลือกหาแผนที่ใช่แล้วก็ฝากโค้ด SundayThailandYouTube นะครับลดไปเลย 10% จากราคาหน้าเว็บนะครับก็เดี๋ยวไปอ่านเงื่อนไขอีกทีแล้วกันนะครับว่าแผนไหนลดแผนไหนไม่ลดเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ใน description ไว้ให้นะครับจากวันนี้ที่เรา research มาเนอะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับใครไม่บ้างไม่มากก็น้อยก็มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังได้ถ้าอยากกดให้กำลังใจทีมงานหลังกล้องหน้ากล้องนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานได้นะครับแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนกับคุณมิก EP น่าจะเล่าเรื่องอะไรเดี๋ยวรอไปดูกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นะ
Thanks God it's Sunday.
อาทิตย์นี้มีเรื่องเล่า